วิธีที่อาจารย์ได้บอกมาแล้วหลายทางเนี่ยนะทั้งระยะสั้นระยะยาวเนี่ย รัฐบาลเองล่าสุดเนี่ยก็มีแนวนโยบายที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินในภูมิภาคหรือ
ครับ
Fin Hub นะฮะ
ครับ
Financial Hub ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อาจารย์คิดว่าเป็นไปได้แค่ไหนแล้วก็มันเป็นทางตันการที่จะผ่าทางตันเรื่องจี
ได้ครับ
ดี พี ได้ไหมอาจารย์
ครับ ผมก็อยากจะพูดตอนใหม่หนึ่งตอนเลยทีเดียว <laughs> เรื่องเกี่ยวกับว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการเงินได้อย่างไรหรือได้หรือไม่ได้แค่ไหนและควรทำยังไง ในพรบที่กำลังร่างกันอยู่เนี่ยและกำลังเสนอกันใช้เนี่ยก็คือจะประสงค์ให้ประเทศไทยเป็น financial hub นะครับ เรียกว่าเป็นศูนย์กลางการเงินภูมิภาค โดยพยายามจะมีธุรกิจธุรกรรมทางด้านการเงินใหม่ๆ ไม่ใช่ใหม่หรอกคือพยายามรวบรวม ประมาณแปดธุรกรรมทางการเงินด้วยกันหนึ่งธุรกรรมทางด้านธนาคารพาณิชย์ เกี่ยวข้องกับธุรกรรมด้านเกี่ยวกับพวกระบบ payment ทั้งหลาย ธุรกรรมที่เกี่ยวกับระบบเกี่ยวธุรกรรมที่เกี่ยวกับธุรกิจ หลักทรัพย์ ธุรกรรมที่เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ future contract เรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า นะครับอันที่ห้าคือธุรกรรมที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับ digital asset ทรัพย์สินทางด้านดิจิทัลธุรกิจที่เจ็ดคือธุรกิจที่เกี่ยวประกันภัยธุรกิจที่ไอ้ธุรกิจที่หกที่เกี่ยวประกันภัยธุรกิจที่เจ็ดคือเกี่ยวนายหน้าโบรกเกอร์ทั้งหลายเช่นโบรกเกอร์ประกันภัยเป็นต้นและธุรกิจที่แปดคือธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวโยงกัน นี่คือเป้าหมายของ Financial Hub ที่จะยกระดับ ในแปดธุรกิจทางการเงิน โดยจะพยายามจัดตั้งศูนย์กลางการบริหารจัดการใหม่ นะครับเกิด one stop authority นะครับ ก็คือเรียกว่าเรียกว่ามีศูนย์กลางอันนี้เรียกว่ามีคณะกรรมการกำกับส่งเสริม ธุรกิจการเงินประกอบธุรกิจที่เป็นศูนย์กลางการเงินภูมิภาคนี้นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือเป็นศูนย์กลางโดยมีอำนาจหน้าที่ดูแลแล้วก็เน้น เน้นให้ธุรกิจเหล่านี้เป็นธุรกิจที่เรียกว่า non resident ให้ธุรกิจกับคนต่างชาติเป็นหลักนะครับ เรียกว่าไม่มาแย่งธุรกิจในไทยนะครับแต่ว่ามีข้อวรรคอยู่หลายวรรคที่บอกว่าในอนาคตก็อาจจะขยายให้มาให้บริการแก่ resident คือไทยได้ด้วยนะครับแต่จะเน้นเรื่องเอาเอาเป็นหลักคือนอกๆเป็นหลักนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ ก็หวังว่าจะสร้าง สำเร็จโดยให้สิทธิประโยชน์หลายอย่างเกิดขึ้นเช่นจะมีการยกเว้นกฎหมายการประกอบธุรกิจ สำหรับคนต่างด้าวให้ให้เรียบร้อยในเรื่องนี้ให้สิทธิและการถือครองอสังหาริมทรัพย์นะครับ ให้วีซ่าให้ immigration ให้กระบวนการเข้าเมืองสะดวกคล่องตัวสำหรับผู้เชี่ยวชาญ นะครับปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อเพิ่มความสะดวกในการดำเนินธุรกิจต่างๆของเขาเขาเขาเป็นต่างชาติเป็นธุรกิจบริษัทธนาคารต่างชาติไปอยู่เมืองไทยทำธุรกิจกับคนข้างนอกเราก็อำนวยความสะดวกเต็มที่นะครับเราก็จะพยายามสร้าง เอ่อเรียกว่า financial ecosystem ให้ครบวงจรที่สุดเพื่อจะทำให้ เกิด ความสำเร็จในการที่จะเป็นศูนย์กลางการเงินแห่งภูมิภาคได้เป้าหมายคือหวังว่าเราจะสามารถแข่งขันเป็นศูนย์กลางการเงินสำเร็จในทางเศรษฐกิจให้ได้ในระยะข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ จะสามารถเกิดผลก็คือจะเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจเราเติบโตเกิดการจ้างงานเกิดธุรกิจธุรกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเกิดการลงทุนตามมาหลายอย่างนะครับ มีความเป็นไปได้สูงอยู่ครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับเพราะว่าปัจจัยสนับสนุนเรามีอยู่พร้อมแล้วบางส่วนเช่นหนึ่ง ไทยเนี่ยมีต้นทุนต่ำ เรียกว่าเป็นประเทศที่เรียกว่ามาทำธุรกิจเมืองไทยเนี่ยต้นทุนไม่แพงต้นทุนต่ำ นะฮะก็เรียกว่าต่ำกว่าศูนย์อื่นแล้วกันต่ำกว่าสิงคโปร์ต่ำกว่าฮ่องกง นะครับเพราะว่าเขาที่อยู่ที่กินแล้วก็แพงนะครับ สองโครงสร้างพื้นฐานเรา พอไปได้ โลจิสติกเราพอใช้ได้ นะครับ เราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่ายังขาดหลายเรื่องที่ต้องทำต่อไปเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานเราพอใช้ได้ นะยุทธภูมิเราได้เปรียบอยู่เพราะอยู่กึ่งกลางของภูมิภาคนี้เชื่อมสองทะเลมหาสมุทรนะครับเชื่อมดินแดนภาคพื้นดิน ใหญ่ๆหลายส่วนเช่นจีนประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนอินเดียประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เศรษฐกิจเติบโตทั้งนั้นพวกนี้แล้วก็อาเซียนอีกเจ็ดร้อยล้านคนเราอยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็เชื่อมพันมีความเป็นไปได้สูงแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานเราก็ใช้ได้แต่จำเป็นต้องพัฒนาอีกมากนะครับผมต้องเรียนตรงๆนะครับแต่ว่าดีพอสมควร
นะครับ อาจารย์บอกว่ามีความเป็นไปได้สูง
จาก
แต่ว่ามันมีการจัดอันดับ Financial
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าหรือว่าศูนย์กลาง Financial นะฮะ
เดี๋ยวนี้กำลังจะบอกว่าอันดับที่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ นิวยอร์กลอนดอนฮ่องกงสิงคโปร์หนึ่งสองสามสี่นะฮะแต่ว่าไทยเราอยู่เก้าสิบห้า
ครับ ของของเรานี่อันดับ อันดับเก้าสิบห้าครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเก้าสิบห้า นะครับก็ก็เรียนตรงว่าเรามีความเป็นได้สูงปัจจัยสนับสนุนมีอยู่นะครับก็คือไทยได้มีต้นทุนที่ต่ำในการทำธุรกิจในการตั้งธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยสองโครงสร้างพื้นฐานพอใช้ได้ นะครับ และเราก็คิดว่าการออกแบบ ที่เรา one stop organization ที่ว่าไว้เนี่ย regulatory เนี่ยก็อาจจะทำให้ลดความซับซ้อนได้สร้างความโปร่งใสได้ นะครับอันที่สี่เราว่า
ครับ
incentive เราคงพอสู้เขาได้ที่เราจะให้เนี่ยนะ อันที่ห้าเราคิดว่า เราเซตไว้ว่าจะบริการต่างชาติก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาอะไรกับธุรกิจในประเทศนะครับเรียกว่าเน้น non resident เป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือคิดว่าคงพอไปได้ข้อบวกแต่อย่างไรก็ตามข้อที่เป็นปัญหาท้าทายเรามีหลายเรื่องมากนะครับ
อ่า
ข้อแรก เราจะรักษาสมดุล การเปิดเสรีการเป็นศูนย์กลางการเงิน กับเสถียรภาพ ทางการเงินได้อย่างไร
อืม
นะครับเราเก่งพอไหมเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย การฟอกเงิน
ครับ
การเก็งกำไร การปั่นการเก็งกำไรค่าเงินสมมติ นะครับ เรามีความปลอดภัยมากพอไหมในระบบ Cyber Security นะครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวใครก็ตั้ง call center เต็มไปหมด เราจะทำไงต่อไป แล้วก็ไม่ได้ตั้งใกล้ๆบ้าน ตั้งริมถนนข้างบ้านเราแท้ๆ เรายังจัดการไม่ได้ เพราะเราอาจจะมีส่วนหรือไม่มีส่วนผมไม่ทราบ แต่ว่า
ครับ
อย่างนี้เป็นตัวอย่าง เรื่องความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ย เราจัดการได้เป็นตัวอย่างสำเร็จหรือเปล่า เพราะเขาก็กลัวมากเวลานี้เขาตกใจ แล้วก็กลัวจนกัน เพราะฉะนั้นศูนย์กลางการเงินเป็นแหล่งเงิน เป็นที่ของเงินที่เข้ามาหมุนเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหวังว่าเราจะมีระบบพวกนี้ไว้วางใจได้ สาม เรายังมีหลายอย่างที่เขาต้องการดูว่าเราเนี่ยมีการมอนิเตอร์ ที่ได้ดีพอไหมในการทำธุรกรรมทั้งหลาย นะครับ ที่เป็น real time อันนี้เขาหวังว่าจะเห็นสิ่งเหล่านี้ปรากฏมาก่อน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคงต้องรีบแก้ปัญหา call center ให้จบให้เร็วที่สุด แก้ปัญหาอะไรพวกเราที่เราฟังฟังมาทั้งหมดในระยะที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราแก้ไม่หมดเนี่ยผมคิดว่าจะไปชักชวนใครมาเนี่ยคงกลัวแน่นอนนะครับ ระบบ หลากหลายนะครับคงทราบกันดีนะ call center ระบบโอนเงินหรือระบบอะไรมาหลอกเราเนี่ยมากมายเนี่ยเขาก็กลัวว่าไอ้คนที่มามาอยู่ใหม่เขาคงไม่กล้า และก็ไม่รู้ว่าที่มาใหม่เขาจะร่วมไม่ร่วมกับใครยังไงแบบนั้นเขาโดนหลอกไปยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องความสามารถของเราในการจัดการพวกนี้ ว่าเราสามารถรักษาความสมดุลได้ไหมระหว่างการเปิดเสรี กับกลไกในการที่จะทำให้เสถียรภาพทางการระบบการเงินเรายังแข็งแรงอยู่เรามีอำนาจกฎหมายที่แข็งแรงในการจัดการเรื่องการฟอกเงินการเก็งกำไรอะไรจิปาถะร้อยแปดรวมทั้งเรื่องการ Cyber Security นะครับรวมไปถึงเรื่องการทำธุรกรรมอะไรไม่รู้แปลกๆของเรา เราเองต้องควบคุมได้เพราะเราเองก็ต้องรอว่าหลายคนมาปักหลักใช้ไทยเป็นฐานหรือใช้ไทยเป็นฐานประกอบเนี่ยเพราะเขารู้จุดอ่อนเรา เราจึงเกิดอะไรเนี่ยมากมายเราคงทราบดีเพราะเรามีจุดอ่อนเขาเลยเข้ามาใช้ประโยชน์ที่นี่ นะครับ
ก็มีคนบอกว่าปัญหารากฐานมันอยู่ที่การคอร์รัปชัน ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมันจะจริงไหมอาจารย์ไหมแก้ปัญหาได้ไหม
ก็ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องคิดต่อไปถ้าเราแก้ไขไม่ได้ผมว่าเปิดไปก็จะปวดหัวมากแล้วเราก็จะเป็นเสรีที่มีอะไรมารุมมาตุ้ม แก้ไม่ตกอีกหลายเรื่องตามมานะครับแล้วก็จะเสียชื่อเราด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องแก้พร้อมกันหมดนะครับว่าทำไมเราถึงมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น มันเพราะการบังคับกฎหมายเราไม่เข้มแข็งและไม่ได้ผลเพราะว่ามันมีคนไปร่วมกับเขาด้วยแล้วมันก็มีอะไรที่มันอยู่ภายใต้มืดๆอีกเยอะแยะนะครับเราต้องจัดการหมดนะครับถ้าเราจัดการเรื่องมืดๆไม่ได้นะฮะไอ้ที่มืดๆข้างหลังข้างหลังไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าเราจะเป็นศูนย์กลางการเงินเนี่ยเขาคงไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่กลัวนะครับ นะครับอันที่สองเนี่ยปัจจัยที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือเราเองก็ยัง ต้องยังขาดแคลนบุคลากร ขาดแคลน financial technology ขาดการเรื่องเกี่ยวกับหลายเรื่องพวกนี้มากนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญที่ท้าทายอยู่ แต่ก็ทำไงดีครับผมคิดว่าเราต้องเตรียมพร้อม เตรียมอะไรบ้างครับผมคิดว่าต้องทำหลายอย่างก็อยากเอาตัวเลขมาดูนะครับเรามีดัชนีอันหนึ่งเรียกว่า global Financial Center Index หรือเรียกว่า จี เอฟ ซี ไอ ทุกปีก็จะมีการจัด ranking นะครับศูนย์กลางการเงินโลกว่าใครดีใครเลวใครขึ้นใครลงยังไงเป็นต้น ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า อันดับหนึ่งเป็นนิวยอร์ก อันดับสองเป็นลอนดอน อันดับสามเป็นฮ่องกงอันดับสี่คือสิงคโปร์ อันดับสิบหกดูไบ อันดับเก้าสิบ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าประเทศไทย นะครับ ก็จะเห็นว่านี่เราอยู่ในอันดับ เรียกว่าบ๊วยนะครับ เราจะขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยยังต้องตอบกันมากมาย ต้องดำเนินการอะไรเรื่องนะครับ คงต้องแก้ไขหลายอย่างนะครับผมคิดว่า เราต้องมาคิดกันจริงๆนะครับเขาก็มีดัชนีตัวชี้วัดเยอะแยะในการประเมิน นะครับเราเองก็ต้องแก้ไข โดยรวมทางบวกเรามีแต่ที่เราเป็นห่วงมากก็คงเป็นทางลบหลายเรื่องทางบวกเรามีหลายเรื่องที่ผมคิดว่าเราพอเป็นได้นะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นได้มากอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า เงินบาทเนี่ย ก็เป็นเงินที่มีคนนิยมไม่น้อยในภูมิภาคนี้นะครับ ก็เรียกว่าในภูมิภาคนี้การชำระสินค้าในการส่งสินค้านำเข้าสินค้า export import ก็ใช้สกุลเงินบาทไม่น้อยโดยเฉพาะยิ่งประเทศข้างบ้านเรานะครับ ซี แอล เอ็ม ซี แอล เอ็ม ไม่มี V ซี แอล เอ็ม นะ C ก็คือกัมพูชาและ L คือ ลาวเมียนมาใช้เงินบาทเราเยอะ เวียดนามเขาไม่เอานะครับเพราะฉะนั้น ซี แอล เอ็ม เฉยๆไม่มี V นะครับก็เงินบาทเราก็นิยมมากพอสมควรในข้อนี้พอเป็นไม่ได้ นะครับ ตลาดการเงินของเรา ต้องยอมรับว่าพัฒนาพอสมควรก้าวหน้าระดับมาตรฐานสากลทีเดียวนะครับมีมาตรฐานในเรื่องตลาดทุนของเรานี่ถือว่าก้าวหน้ามากมีมาตรฐานสากลเป็นตลาดที่ใหญ่เข้มแข็งมีปริมาณซื้อขาย และมีปริมาณสินค้าที่ดีมาตลอดนะครับมาหลังๆก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ เรียกว่าเป็นตลาดที่มีความก้าวหน้ามีมาตรฐานพอสมควรตลาดการเงินไทยเรามีความเป็นสากล มีความเป็น เรียกว่าเรียกว่าระดับสูงพอสมควรนะไม่แพ้ใครในภูมิภาคนี้ นะครับอันที่สามข้อดีของเราคือมีโลจิสติกที่ดีนั้นการตั้งทำเลที่ตั้งนี้ย่อมสะดวกในการติดต่อซื้อขายเดินทางได้มากนะครับ ค่าครองชีพไม่สูงที่ผมกล่าวถึงแล้วก็ได้ประโยชน์และที่สำคัญก็คงจะมีหลายอย่างที่เรียกว่า พอจะพอจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับเป็นประเทศที่มี วัฒนธรรมประเพณีเป็นประเทศน่าอยู่ นะครับอันนี้ดึงดูดคนมามากเลยครับ นะครับมีการจัดระดับสากลมากมายเช่น Internation เนี่ยเขาจัดระดับนะครับประเทศไทยเรานะครับจัดระดับโดยการชุมนุมเรียกว่า คนต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศต่างๆเขาก็จะมีการ survey กันนะครับประเทศไทยกรุงเทพเราเนี่ย ในการจัดระดับของ Internation นะครับ เขาให้เราเนี่ย กรุงเทพเราอันดับเก้าของโลก นะครับมีต่างชาตินิยมมาทำธุรกิจอยากมาอยู่มากมายนะครับเพราะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีค่าครองชีพไม่แพง สังคมต้อนรับยินดี มีน้ำใจไมตรีนะครับอีกอันหนึ่ง magazine Time Out จัดกรุงเทพเรา ดีที่สุดอันดับสองของโลกเลยนะครับ เขาบอกเป็นประเทศที่มีความสมบูรณ์หลายอย่าง มีความสุขอยู่และมีความสุข และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณีอันนี้คือข้อดีของเราที่จะทำให้คนอยากมาทำธุรกิจมาตั้งธุรกิจมาตั้งสำนักงานมาเป็น financial center ธุรกิจที่นี่เมืองไทยได้ นะครับโดยรวมๆแปลว่าอะไรครับต้องแก้ไขหลายเรื่องนะครับเพราะเราเองก็ยอมรับตรงๆว่านี่คือสิ่งที่เรามี
สักกี่ปีอาจารย์ครับ เพราะว่าตอนนี้อันดับ เก้าสิบห้า ก้าวขึ้นมา top สิบ เนี่ย จะคาดหวังได้ใช้เวลาแค่ไหน
ครับ
การออกกฎหมายอย่างเดียวคงไม่ได้ช่วยอะไรมาก
ไม่ดไม่ช่วยครับแต่ผมอยากจะเสนอวิธีและเสนอเรื่องที่ควรทำให้ได้ผลและผมจากการที่ได้ ดูและวิเคราะห์จาก ศูนย์การการเงินหลายแห่งที่สำเร็จได้เนี่ยเขาทำอย่างไรแบบไหนเนี่ยผมให้ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผมผมคิดเป็นสูตรง่ายๆนะ let vic victory let victory L E T V I C T นะครับ L ตัวแรกคือผมว่าต้องวางระบบกฎหมาย วางระบบกฎหมาย L นั้นสิ่งแรกที่ต้องทำนะผมคิดว่าต้องทุ่มเทและความสำเร็จจะเป็นศูนย์กลางการเงินได้เนี่ยผมคิดว่า ผมจากการประเมินและวิเคราะห์จากศูนย์กลางการเงินที่ success ทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะสรุปว่าถ้าเราจะทำให้สำเร็จได้เนี่ยผมอยากทำดังต่อไปนี้ข้อแรกคือ L L คือเกี่ยวกับ legal ทั้งหมดระบบกฎหมาย นะครับ กฎหมายอันนี้จะเขียนมายังไงเพื่อจะเป็นการศูนย์กลางการเงินแล้วก็จะบังคับใช้เป็น one เอ่อ one stop service นะไม่ไม่เป็นไร one stop organization ได้ได้แต่ว่ามันมีกฎหมายหลายกฎหมายอยู่ในมืออยู่นะจะต้องแบ่งให้ดีว่าระหว่างกฎหมายที่จะดูแลเรื่องนี้กับกฎหมายเดิมอยู่จะเอาอย่างไงนะครับกฎหมายเดิมดูแลในประเทศ เช่นธนาคารประเทศไทยดูแล อย่างนี้อยู่นะครับหรือคปภ.ดูแล insurance ในประเทศไทยอยู่เป็นต้นนะครับ เรื่องระบบ legal framework ทั้งหมด และรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายทั้งหมดด้วยนะครับและกฎหมายข้างเคียงทั้งหมดกฎหมายฟอกเงินกฎหมายต่างๆนานา รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงการพยายามปราบปรามเรื่อง ไอ้มืดๆทั้งหลายนะครับเรื่องคอร์รัปชันอะไรต่างๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรากลายไม่ใช่เป็นศูนย์กลางการเงินมันที่ผ่านมามันกลายเป็นฮับสำหรับคนมาหา มา มาทำไม่ดีกับเรานะฮะว่าง่ายๆมาใช้เราเป็น ศูนย์ call center
ศูนย์กลางทางการหลอกลวงทางการเงินน่ะ
มันมันมันจะกลายเป็นศูนย์การหลอกลวงทางการเงินที่น่ากลัวตรงนี้นั้นจึงต้องระวังมากอันนี้เพราะว่าทุกวันนี้ปรากฏการณ์แล้วถ้าเรายังมีอย่างนี้อยู่นี่เราจะสร้างความเชื่อถือลำบากนั้นนั้น L แรกคือ legal ทั้งหมดกระบวนการกฎหมายบังคับใช้กฎหมายบังคับลงโทษเคลียร์นะครับรวมถึงปัญหาเรื่อง คอร์รัปชันที่เรากล่าวถึงด้วยมันมีส่วนนะเราที่ผ่านมากลายเป็นศูนย์หลอกลวงไปแล้วเราก็ต้องต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้นั้น L แรกสำคัญมากถัดไปที่ต้องทำก็คือเรื่อง E นะ E เรียกว่า Ecosystem ทั้งหมดต้องปรับใหม่เรื่องระบบกฎ ระบบกติกาสร้างสภาพแวดล้อมให้คนอยากมาตั้งสำนักงานเมืองไทยเพราะอะไร Ecosystem มันไม่ใช่ว่าแค่กฎระเบียบมันต้องมีสภาพแวดล้อมที่เพียงพอที่คนอยากจะมาตั้งสำนักงานมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยมันต้องมี digital framework ต้องมีอะไรหลายอย่างที่รองรับนะครับระบบการทั้งหมดเรียกว่าเรียกสภาพแวดล้อมนิเวศวิธีทั้งหลายของการที่จะเป็นศูนย์กลางการเงินที่ดีถ้าไปดูสิงคโปร์จะรู้ว่าทุกอย่างเขา เขาเขามีระบบนิเวศที่ดีรองรับหมดนะครับทำอะไรก็ล่องว่องไวรวดเร็วได้หมดนะครับแล้วก็มีพร้อมดิจิทัลทั้งหลายนะครับทีที่สำคัญคือเทคโนโลยี เรายังอ่อนเรื่องเทคโนโลยีพอสมควรนะครับ นะเพราะว่า มันมันมันสำคัญอ่ะถ้าไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยมันลำบาก เพราะโลกตั้งหน้าเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีมากงั้นเราจะต้องมาเริ่มต้นพัฒนา ห้าจี หกจี ให้มันเข้มแข็งเราต้องพัฒนาอีกหลายเรื่องให้มัน พร้อมรองรับนะครับและที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่า Data Center ที่เราพูดถึงมาตลอดเนี่ย ก็อยากให้มันสำเร็จผล นะครับ Data Center มันจะสำเร็จผลมันก็จะมีประโยชน์ต่อการใช้ฐานข้อมูลมาวิเคราะห์ประเมินวิเคราะห์อะไรหลายอย่างได้แล้วก็ใช้ระบบเพราะต่อไปนี้ข้อมูลมันไม่เก็บในเอกสารแล้วครับมันเก็บใน ในในคลาวด์ในที่ที่ระบบ นะระบบที่ว่าไว้ก็มีมากมันก็เป็นที่เก็บเก็บข้อมูลเรียก Data Center มันเก็บมากเก็บเยอะได้ผลจากเทคโนโลยีดังกล่าวเราก็จะกลายเป็นศูนย์กลางที่คนคิดว่ามีโครงสร้างรองรับพอเพียงเทคโนโลยีรองรับเหล่านี้นั้นเราก็จะทันสมัยขึ้นนะครับเทคโนโลยีทั้งหลายเหล่านี้ก็ต้องใช้พลังงานด้วยนะครับต้องไปคิดพลังงานมารองรับด้วยถัดไปที่ต้องมีก็คือผมคิดว่า V Variety Variety คือเราต้องมีความหลากหลายสถาบันการเงินเราต้องมีความหลากหลายประเภท จำนวนมากนะครับและมีความหลากหลายที่ครอบคลุมทุกทุก บริการธุรกิจได้ความหมายของ Financial Hub ที่ Success ในลอนดอนและนิวยอร์กหรือในฮ่องกงและสิงคโปร์เนี่ย เขามีสถาบันการเงินที่ให้ความหลากหลายครอบคลุมทุกประเภทถ้าเราไปดูเราจะพบว่าที่นิวยอร์กมีทุกประเภท จะทำอะไรก็ได้ มีหลากหลายต้องการบริการเลยหมดลอนดอนก็มีครับสิงคโปร์ก็มี นะ อย่างที่ผมเคยสมัยก่อนผมเคยอยู่นิวยอร์กโอ้โหเรา ทำธุรกรรมได้หลากหลายทุกประเภทหมดนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะเห็นว่าเราต้องส่งเสริมให้มีสถาบันการเงินที่หลากหลายประเภท ครอบคลุมบริการทางธุรกิจที่หลากหลายได้หมดไม่ว่าจะส่งออกนำเข้าไม่ว่าจะทำการลงทุนระหว่างประเทศในการอะไรมากมาย currency exchange ทั้งหมดรวมกัน นะครับ digital asset ด้วยรวมหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นตัว V ที่อยากจะฝากว่าเราต้องรีบส่งเสริมให้เกิดขึ้นก่อนตอนนี้นะครับในประเทศเราก็ยังไม่เข้มแข็งนะครับ จะเป็นศูนย์กลางการเงินได้ต้องทำให้ สถาบันการเงินหลากหลายยินดีและอยากมาตั้งที่เมืองไทย นะครับเราต้องดึงถ้าดึงไม่หลากหลายพอก็ไม่มาเป็นศูนย์เขาก็ไม่มาเมื่อเมื่อไม่ไม่หลากหลายเพียงพอก็เป็นศูนย์กลางการเงินไม่ได้นั้นต้องหลากหลายเพียงพอจึงเป็นศูนย์กลางการเงินได้นะครับ ถัดไปที่ต้องมีก็คือเรียกว่าสำคัญมากคือ ตัว I infrastructure นะครับ infrastructure ที่ว่ากันมันสำคัญครับการเดินทางนะครับ mass transit การเดินทางรถยนต์การเดินทางด้วยเครื่องบินการเดินทางโลจิสติกการขนส่ง การขนส่งเรามีเรามีประโยชน์ครับเราประเทศเราเนี่ยมียุทธภูมิที่ดีมากอยู่กึ่งกลางของมหาสมุทรสองฟากแต่เรา เราไม่มีตะวันตกครับ เราไม่มีระบบท่าเรือขนส่งตะวันตกเราเปิดประเทศด้านเดียว แล้วบังเอิญอ่าวไทยเราอยู่ในซอยอีกมันก็เลยทำให้มันมีทางเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทร จำเป็นต้องทำให้เราเป็นศูนย์กลางการ โลจิสติกให้ได้ครับนี่คือรากฐานเหตุผลเพราะอะไรครับ ผมขอเรียนตรงๆว่า ทุกทุกศูนย์กลางการเงิน มาจาก ท่าเรือใหญ่ทั้งนั้น นะครับเรียกว่าประเทศที่
นิวยอร์ก
success ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าลอนดอนนิวยอร์กคือศูนย์กลางการขนส่งทั้งสิ้น นะครับ สิงคโปร์ก็คือศูนย์กลางท่าเรือขนส่ง
ฮ่องกง
ทางทะเลฮ่องกงก็ใช่นิวยอร์กก็ใช่ นะครับและและลอนดอนก็ใช่ดูไบก็ยิ่งใช่ เพราะเป็นศูนย์กลางของตะวันออกกลางและมหาสมุทรและรวมถึงแอฟริกาด้วยของเขาจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ย นี่คือเงื่อนไขเลยนะครับจะสำเร็จได้ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมาก และเราเนี่ยดีพอสมควรแล้วแต่เสียดาย ไม่สามารถเชื่อมทะเลสองมหาสมุทรได้ เราก็เลยไม่เป็นตัวอย่างทำไมผมถึงบอกว่า สำคัญ เพราะ การมีระบบขนส่งระบบการขนส่งระบบท่าเรือที่เชื่อมระหว่างทุกภูมิภาคในสำเร็จเนี่ยมันก็ทำให้ธุรกิจเข้ามาอยู่ที่ ธุรกิจที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เขาก็ต้องการบริการทางการเงิน สิงคโปร์ประกาศตัวเลยเป็นศูนย์กลางอย่างนี้ทำให้ทุกคนต้องมาใช้บริการทางการเงินเพราะธุรกิจมันต้องส่งของมันต้องทำอะไรมากมายใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้บริการทางการเงินทุกคน ยิ่งมีคนมาชุมนุมมากเท่าไหร่มันก็ต้องใช้บริการทางการเงินมาก นะครับสิงคโปร์ฮ่องกง ลอนดอนพวกนี้มาจาก port ทั้งนั้นนะครับมีความสำเร็จมาจากท่าเรือทั้งสิ้น นะนิวยอร์กก็ port ท่าเรือ
ลอนดอนอาจจะหลายคนจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในเป็นเมืองท่าชายทะเลอาจารย์
ฮ่องกงที่ไหนนะ
ลอนดอนนะฮะ
อ่าเมืองท่าลอนดอนนี่ก็ทะเลติดทะเล นะครับศูนย์กลางเชื่อมโยงภูมิภาคเหนือนะครับลอนดอนก็ใช่ นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางการขนส่งทั้งสิ้นนะครับ เพราะอะไรครับเพราะธุรกิจเกิดขึ้น มันก็ต้องมีการขนส่งการขนส่งที่ทำให้ธุรกิจเติบโตยิ่งขึ้นธุรกิจยิ่งเติบโตมากเท่าไหร่มันก็มีการ exchange เปลี่ยนมือมาก มันขายสินค้ามันก็ต้องชำระเงินกันมันต้องขายมันก็ต้องมีการบริการทางการเงิน มันขายระหว่างประเทศก็ต้องอาศัยบริการทางการเงินด้านอัตราแลกเปลี่ยนมันต้องเปิด แอล ซี มันโอ้โหเยอะแยะหมด งั้นถ้าไม่มีการเปลี่ยนมือทางธุรกิจมันก็ไม่มีโอกาสเป็นพวกนี้ได้นะครับสุดท้ายที่อยากจะอ้าโทษตัว E ตัวนะครับ ไอ้ตัว C ต่อไป ที่สำคัญคือ มันต้องมี connectivity สูง cross border การจะเป็นศูนย์กลางเงินสำเร็จได้ต้องทำให้เกิดการข้ามประเทศให้ได้ ถ้าเรายังแค่ทำมาค้าขายในประเทศและในภูมิภาคเล็กๆไม่สามารถเป็นศูนย์กลางการเงินได้ ศูนย์กลางเงินจะสำเร็จได้ต้องทำให้เกิด cross border ให้มากสุด หรือว่ามี connectivity สูงมาก เราต้องทำให้เกิด connectivity ให้มากเกิดขึ้นมากมาย ท่าเรือเป็นเครื่องมือหนึ่ง e-commerce เป็นเครื่องมือหนึ่งนั้นเราต้องส่งเสริมดิจิทัลให้เกิดขึ้น คนมีการค้าดิจิทัลมากขึ้น เราก็จะสามารถเป็นศูนย์กลางการเงินได้ สุดท้ายที่ต้องมีคือตัว T เราต้องมี talent มีคนเก่ง นะครับ ไม่งั้นเขาก็จะมาใช้ คนไทยเขาก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาใช้งั้นเราต้องพัฒนาให้ประเทศเรามี talent นะครับ มี expert มาอยู่นะครับ ขั้นต้นก็คือทำยังไงให้ expert มาอยู่เมืองไทย talent พี่ทั้งหลายมาอยู่เมืองไทยนะครับ เราต้องมีวีซ่าอะไรก็ว่าไป แต่ขณะเดียวกันเราต้องสร้างคนไทยให้มี talent ด้วยนะครับ เราต้องมีบุคลากรที่มีทักษะความสามารถ talent นี่ไม่ใช่ว่ามีแค่ทักษะนะ มีความโดดเด่น มีความสามารถสูงเหนือใครนะครับ แล้วเราหวังว่าในขั้นต้นเราหวังว่าเราจะสามารถมีผู้เชี่ยวชาญดึงผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมาอยู่เมืองไทย หวังว่าจะเกิดการ transfer ความสามารถให้คนไทยเก่งขึ้นพร้อมกัน แต่คนไทยต้องมีฐานรองรับนั้นการศึกษาไทยต้องยกระดับหมดนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้ต้องขอโทษตรงๆเลยว่าเรายังยังล้าหลังมากครับ
ครับ
ผมเจอบริษัทต่างชาติหลายอันมานั่งคุยเขาต้องการคนอย่างนี้อย่างนี้สี่ห้าประเภท
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะหาที่ไหนมาให้เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ต้องแก้ไขครับ
ครับ
ก็หลักง่ายๆ ถ้าจะทำให้เป็นศูนย์กลางศูนย์กลางการเงินของประเทศไทยสำเร็จ
ครับ
และทั่วโลกต้องมี แอล อี ที วี ไอซี
ได้ครับ
ที Let
โอเคครับ อืม
Victory ครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ วันนี้หมดเวลาพอดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ยินดีครับ สวัสดีครับ